สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดใบเตย พรพจีทำบุญใหญ่ครั้งแรกหลังอดีตผู้กำกับโจ้ถูกจับคดีฉาวจากกรณีที่พิธีกรและผู้ประกาศข่าวสาวจากสื่อช่องดังอย่างใบเตย พรพจี ศิริสิทธิ์ดีกรีลูกสาวของพลตำรวจโทอภิชาติศิริสิทธิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกที่กำลังคบหาดูใจกับผู้กำกับโจ้มาประมาณเกือบหนึ่งปีแล้วงานนี้เธอนั้นจึงโดนหางเลขถล่มด่าจากบรรดาชาวเน็ตเนื่องจากแฟนหนุ่มผู้กำกับโจ้ได้ก่อคดีฉาวอย่างที่สังคมไทยให้อภัยไม่ได้เลยซึ่งเธอนั้นก็ได้ตัดสินใจตั้งค่า ไอ จี เป็นส่วนตัวทันทีหลังโดนถล่มด่าจนไร้ที่ยืนในสังคมและล่าสุดต้องบอกเลยว่าใบเตย พรพจีทำบุญครั้งใหญ่หลังอดีตผู้กำกับโจ้ถูกจับคดีฉาวโดยงานนี้ใบเตย พรพจีก็ได้โพสต์รูปผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากเธอนั้นหายไปนานนับเดือนโดยเธอก็ได้โพสต์รูปภาพถุงยังชีพจำนวนมากที่กำลังเตรียมนำไปบริจาคโดยเธอได้โพสต์ระบุข้อความว่า แฮชแท็ก วันสร้างสุขท่ามกลางเหล่าบรรดาชาวเน็ตและเพื่อนในวงการที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจอย่างมากมายขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ